ห้า เคล็ดลับช่วยนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เพื่อการนอนหลับที่มีคุณภาพ ลองปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้ดูนะคะ หนึ่ง สร้างสถานที่นอนที่สบาย เตรียมเตียงที่มีที่นอนที่รองรับรูปร่างของคุณดีพอ และให้ความสบายในการหลับ สอง สร้างระเบียบในเวลานอน พยายามนอนและตื่นในเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อช่วยปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับรอบของการหลับ สาม หลีกเลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน แสงที่ออกจากอุปกรณ์เหล่านี้อาจทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นเต้น และลดการผลิตเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้คุณง่วง สี่ ลดการบริโภคคาเฟอีน หลีกเลี่ยงกาแฟ ชา และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ในช่วงหลังเที่ยงคืน ห้า หลีกเลี่ยงการนั่งเล่นในเตียง ใช้เตียงเพื่อนอนเท่านั้น และหลีกเลี่ยงการนอนเพื่อทำงาน หรือกิจกรรมอื่นๆในเตียงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ